ยายว่าไปไสว่าซั่น <laughs> ถ่ายคลิปไปนำทาง <laughs> นี่บรรยากาศริมรั้วนี่สวยงามมากเลยพี่น้องดู ดู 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 นี่ สวยไหมคะ ริมบัวเรา นี่บ้านริมทุ่งนาเรานี่ ไปเรื่อยๆ เรากำลังสังเกตว่ารถเรามันยางรั่วไหม แต่ก็ขี่ได้นะ แสดงว่ามันไม่รั่วหรอก แต่มันเป็นก้อนหินนะ มันก็เลยดังป๊อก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  มันไม่ใช่ถนนหลัก มันไม่ใช่ถนนซีเมนต์นะ ดูสิ ก้อนหินเนี่ย เราไม่ได้สูบลมรถเลยน่ะ รู้แล้วแหละว่าเราไม่ได้สูบล้อรถ ลืมสูบล้อรถเลย ขี่มันมีก้อนหินเนาะ เลยเกิดความหวาดเสียว ย้านมันนั่นยางรั่ว นี่เข้าออกฮวง ยายอ้อยบอกว่าไปไหน <laughs> โอ้ย ว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาถ่ายวิวไปนำทางพี่น้อง เมื่อกี้นี่ โอ้ย วิวธรรมชาติแบบสวยอะ มีวัว นกปากห่างมันเลี้ยงวัวน่ะพี่น้อง ยายหอมก็เลยได้ถ่าย เพราะมันสวยจริงๆ เนาะข้าวหอมเนาะ นกประมาณเกือบ 10 ตัวน่ะ 10 ตัวได้อยู่หรอกมั้ง มันเลี้ยงวัวน่ะ วัวสี่ห้าตัวน่ะ นกเลี้ยงน่ะ <laughs> และมีวัวน้อยน่ารักนอนอยู่ด้วยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศเกือบ 5 โมงเย็นเนาะ เนี่ย ท้องทุ่งนาเนี่ย พี่น้องดูวิวสิ บรรยากาศสวยๆ เก็บมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะคะ เลาะริมรั้ว เราก็เลาะไปของเราเรื่อยๆ นี่แหละ นู่นเจ้าควายตรงนู้น ตรงนู้น ควายตรงนู้นไกลมากเลย นู่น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  ก็มีนกเลี้ยงอีกเช่นกัน แต่ว่ามันอยู่ไกลเนาะ มันไม่ได้อยู่จุดนี้ ถ้ามันอยู่จุดนี้ก็ลงถ่ายเลยเลย นู่นมันอยู่ข้างในนู่น ต้องเดินเข้าไปตรงนี้แหละจะมีหมา ถ้ามีหมา มันกลัวหมามันจะออกมานะ แต่มันเคยมีหมาหลายตัวนะบ้านหลังนี้ เคยมีหมาหลายตัวนะพี่น้อง เขาจะไปอยู่ในนั้นแหละ โอ้ ป่านี้สวยมากเลยอ่ะ มีศาลพระภูมิเนี่ย ป่านี้มีข้าวสวยมากเลยพี่น้อง กำลังจะออกรวง กำลังจะก้มแล้ว ต้นมะขามเนี่ย มะขามอ่อน สิหมดอันผลแล้วนี่ ใบมะขามอ่อนมันเริ่มไปอันนี้ละ เริ่มแบบไม่ค่อยมีใบอ่อน มันยอดอ่อนมันแล้ว รั้วทำไมสวยงามอลังการขนาดนี้อะ พี่น้องดูบ้านคนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> บ้านสวนอมรวัฒน์ โอ้โห สุดยอด ดูบ้านสวนเขาเจ้า รั้วก็รู้แล้วแหละว่าเป็นคนมีตังค์เนาะ ริมรั้วเขาเจ้าอะ สุดยอดเลย อันนี้เป็นห้องแถวเด้อนี่ หม่องนี้ร้านลาบแซ่บที่สุดในเสลภูมิพี่น้อง เดี๋ยวยายหอมจะพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ เอ้า แล้วทำไมเด็กจอดรถขวางถนนเต็มไปหมด จะกลับ โอ้ย กลับรถ นี่ร้านนี่ นี่ร้านลาบ แซ่บที่สุดในเสลภูมิว่าซั่นพี่น้อง ยังไม่ปิดเลย ลงโน่นเลยหน้า ธ.ก.ส. ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ อ่ะ โอ้ ทำไมมันตีลูกศรไปทางขวา มันจะปิดคิว โอ้ ดอกเฟื่องฟ้า ดอกเข็ม ริมรั้วนี่ก็เป็นดอกบวบ นี่บวบ บวบ บวบเต็มเลย บวบ มาดอกอันนี้สวยนะเนี่ย ดาวกระจายน้อยเนี่ย เนี่ย ดาวกระจายน้อยเนี่ย เขาเจ้านิยมปลูกเด้อพี่น้องนี่ ดาวกระจายน้อยนี่ สวยงาม ดาวกระจายน้อยเนาะ นี่จะเข้า ธ.ก.ส. แล้ว จะไปกดตังค์เนาะพี่น้อง จะพาข้าวหอมไปซื้อไก่ เลี้ยวซ้ายแล้วเนี่ย ก็จะเป็น ธ.ก.ส. แล้วนะคะเนี่ย โอ้ ศาลพระภูมิ โล่งพะยะค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เงียบมิดจีรีนี่นะ ธ.ก.ส. นี่ พี่น้อง นี่ท้องถนนไปยโสธรนี่ วันนี้เงียบ ไม่มีคน ข้าวหอมมานี่มา หอม หอม หอมมานี่ พามาไหว้ศาล ไหว้ศาลเจ้าปู่อยู่
อะไร
ไหว้ศาล ไหว้ศาล ศาลปู่อยู่ตรงนี้อ่ะลูก เนี่ย ข้างหลังเนี่ย ตรงที่กด ATM เนี่ย มีศาลปู่ด้วยนะ เข้าไปไหว้ศาลปู่หน่อย มาทีไรไม่เคยไหว้เลยอ่ะ ขอไหว้ปู่หน่อย ปู่เจ้าขา
ใช่ไหม หนูรออยู่นะ
หนูมาพูดสิลูก เอา วิ แกะน้อยทำไมน่ารักจังเลย ข้าวหอมดู ข้าวหอมมาดูแกะน้อยน่ารักจัง ปู่เจ้าค่ะ ลูกหลานมากราบไหว้เด้อค่ะ มาขออนุญาตถ่ายรูปเด้อ ลูกหลาน ต้นอิหยังคือต้นวาสนาเนาะพี่น้องเนาะ ลูกหลานมาขอกราบไหว้ปู่ย่าอยู่ศาลปู่หน้า ธ.ก.ส. เด้อ ไว้ เอิ้นเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ อย่าปาก เอ้า ไหว้ปู่อยู่นี่ อย่าปาก ให้มานำก็บ่มา ให้มากราบปู่ซะตัวลูก ปู่สักการะปู่ เอ้า หน้า ธ.ก.ส. เฮาตัวพี่น้องนี่ สาธุให้ครอบครัวแล้วก็ผู้รับชมทุกท่านเนาะ ของผู้ข้าแล้วก็ชีวิตของผู้สูงสุคน ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขเด้อนะคะ ให้เพิ่นคุ้มครองเนาะนะคะ ในหน้า ธ.ก.ส. เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ